นี่ครับเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับผมตัดเหล็กกลมครับผมเนี่ยครับเห็นมันโล่งไหมครับอ่าตัดเหล็กกลมให้มันเข้า ให้มันสนิทนะครับนี่วัดเลยสองเซนนะครับสองเซน พอได้ระยะสองเซนครับผมขีดเลยครับสองเซนแล้วก็ หาวัสดุที่หาได้นะครับอันนี้กล่องรถเชื่อมนะครับอ่าตัดมา ตัดมาแล้วก็มานี่ครับผม ใส่เลย อ่านี่ได้แล้ว พอก่อน ต้องการก็มาตัดเลยครับ เราก็มาเอาแกรูปนิดๆครับผม รูปเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมครับ เห็นเส้นไหมเส้นที่ผมขีดไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่เอาลองลองดูครับเอามาถ่ายใกล้เลยเห็นไหมครับ ไม่มีรูเลยครับผมนี่ชิ้นงานก็จะออกมาแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราจะเชื่อมไปดูครับผมจะเชื่อมง่ายไม่ง่ายนะครับ ถ้าเราตัดได้อะไรมันก็ง่ายไปหมดแล้วครับ วิธีการเชื่อมถ้าชิ้นงานแบบนี้มันสามารถลากลงได้เลยครับผมนี่ เห็นไหมครับ ไม่มีเคาะ เห็นไหมครับ แนวสวยงามครับผมโอเค